สวัสดี teaser และนี่คือ teaser เกมที่ 027 กับเกม Check to Win สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เราได้มีการเพิ่ม ตัวฟังก์ชันมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวฟอร์ม ซึ่งก็คือตัว checkbox ตัวนี้แหละ ลักษณะของเกมนี้นะครับก็คือเราจะมีตัวเลขเป้าหมายที่เราต้องการนะครับมา 1 ตัว แล้วเลขปริศนามาให้ 8 ตัว เราแค่ต้องการติ๊กเพื่อเอาเลขที่ถูกต้องทั้งหมด บางตัวมันจะได้ใช้บางตัวจะไม่ได้ใช้เนาะเอาตัวที่เราต้องการใช้เนี่ยมารวมกัน แล้วก็ทำการเช็คว่าถูกหรือไม่ ถ้าถูกต้องก็จะเป็นสีเขียว ถ้าตอบผิดก็จะเป็นสีแดง เพื่อเป็นการพิสูจน์ง่ายๆ ผมจะเริ่มด้วยเลข1ถึง20 ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ สุ่มโจทย์มาเลย เลขต้องการแค่34นะครับก็28 29 30 34อ่ะเช็ค ถูกต้อง 34 แต่ความจริงแล้วในการเฉลยอาจจะมีการผิดตำแหน่งนิดนึงก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอแค่ว่าให้คำตอบมันได้ก็พอ ซึ่งเขาบอกว่าเอา7บวก8แล้วก็เอาเลข1ออกก็ได้นะมันเป็น15เหมือนกันเนาะอีกสักรอบนึง33ก็20 30 33คือขอให้มันเท่ากันก็พอ เลขน้อยๆไม่มีปัญหาครับ เลขมากๆแหละมีปัญหา100ถึง200สุ่มโจทย์มา471แสดงว่าเราใช้เลขประมาณ3ตัวถึง4ตัว ลงท้ายด้วยเลข1เหรอ ก็ อันนี้341 471พอดีเลย เย้ย241เออว่ะ371อ้าวตายแล้วผิดตรงไหนเนี่ยต้องการเพิ่ม สมมตินะต้องการเลขเพิ่มอีกสัก100เราจะเพิ่มยังไงล่ะ อันนี้ได้70อ่ะอันนี้ได้อีก30คือเราสามารถเช็คใหม่ได้เรื่อยๆนะอ่ะคนนี้ถูกต้องแล้ว และเฉลยล่ะ อ๋อเขาสลับเลขกันนิดนึง แต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันเนาะก็เรียกว่า เกมของเรา Check to Win มันก็แค่นี้จริงๆอ่ะแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยเนาะ เวลาสร้างจริงๆ ก็ไม่ได้สร้างยากนะ สร้างง่ายด้วย เพราะว่ามันเป็นการสอนเกี่ยวกับฟังก์ชันใหม่ไง เราเลยต้องให้มันกระชับเวลามากที่สุดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Check to Win นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสร้างเกมนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้ว 1 วันนะครับ เพื่อนๆจะสามารถไปดูลิงก์ในการสร้างเกมได้ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือกดที่ตัวไอตรงมุมของหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่า คลิปนี้ยังลงไม่ถึง 1 วันนะครับ ก็ต้องขอให้ทุกๆท่านรอกันไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามช anel ของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ติดตามเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ